สวัสดีครับ ผม ครูนนทนันท์โพจิต จากโรงเรียนศรีดาวิทยา สพม สามสิบเอ็ด ครับ ครับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนจำนวนปกติเป็นจำนวนวินคิวลัม และการเปลี่ยนจำนวนวินคิวลัมกลับเป็นจำนวนปกตินะครับ ครับ เริ่มตัวแรกก่อนเลยนะครับ การเปลี่ยนจำนวนปกติเป็นจำนวนวินคิวลัม เป็นการแปลงตัวเลขที่มีค่ามากกว่า ห้า ให้เป็นเลขที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า แล้วเขียนเครื่องหมายขีด เครื่องหมายขีดนี้อ่านว่าบาร์นะครับ ไว้บนตัวเลขนั้น หมายเหตุนะครับ เช่นตัวนี้ อ่านว่า บาร์สามนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การเปลี่ยนจำนวนปกติเป็นจำนวนวินคิวลัม เราต้องทราบ เรื่องจำนวนทบเก้า และจำนวนทบสิบก่อน เริ่มตัวแรกก่อนเลยนะครับ จำนวนทบเก้าคืออะไร จำนวนทบเก้าหมายถึง เลขโดดสองจำนวนใดๆ รวมกันมีค่าเท่ากับเก้า ตัวอย่างเช่นนะครับ ศูนย์และเก้า เป็นจำนวนทบเก้าซึ่งกันและกัน เพราะศูนย์บวกเก้า หรือเก้าบวกศูนย์มีค่าเท่ากับเก้า หนึ่งและแปดเป็นจำนวนทบเก้าซึ่งกันและกัน เพราะรวมกันได้เก้า สองและเจ็ด เป็นทบเก้าซึ่งกันและกัน สามและหกเป็นทบเก้าซึ่งกันและกัน สี่และห้าเป็นทบเก้าซึ่งกันและกัน ครับ ต่อไปเป็นจำนวนทบสิบนะครับ จำนวนทบสิบหมายถึงอะไร จำนวนทบสิบหมายถึงเลขโดดสองจำนวนใดๆ ที่ไม่เท่ากับศูนย์ รวมกันมีค่าเท่ากับสิบ ตัวอย่างนะครับ หนึ่งและเก้าเป็นจำนวนทบสิบซึ่งกันและกัน เพราะหนึ่งบวกเก้ามีค่าเท่ากับเก้าบวกหนึ่ง ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับสิบครับ สองและแปดเป็นจำนวนทบสิบซึ่งกันและกัน สามและเจ็ด เป็นจำนวนทบสิบซึ่งกันและกัน สี่และหก เป็นจำนวนทบสิบซึ่งกันและกัน และสุดท้ายครับห้าเป็นจำนวนทบสิบของตัวเอง เพราะห้าบวกห้าเท่ากับสิบ อย่างที่หนึ่ง จงเปลี่ยน สาม เจ็ด แปด เก้า เป็นจำนวนวินคิวลัม ครับ หลักการเปลี่ยนจำนวนวินคิวลัมนะครับ เราจะ เรียงลำดับการเปลี่ยนจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็หลักพัน หรือพูดง่ายๆก็คือเราจะเปลี่ยนจากขวามือไปซ้ายมือเสมอนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะพบว่าหลักหน่วยของเรานั้นคือเลขเก้า ซึ่งเลขเก้าเนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าห้า ซึ่งตามหลักการของจำนวนวินคิวลัมนั้นจะต้องเป็นจำนวนที่มีค่า ไม่เกินห้า เพราะฉะนั้น เลขเก้านี้จึงต้องมีการเปลี่ยน เราจะเริ่มเปลี่ยนโดยใช้หลักการทบสิบ เพราะฉะนั้นทบสิบของเก้าก็คือบาร์หนึ่ง หลักถัดไปครับเลขแปด เลขแปดมีค่าเกินห้า เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันเหมือนกับเลขเก้า แต่จะใช้หลักการทบสิบเหมือนเลขเก้าไม่ได้ เพราะเลขเก้านั้น ใช้หลักการทบสิบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเลขแปดซึ่งเป็น ลำดับที่อยู่ติดกับเลขเก้าเลย เพราะฉะนั้น จึงต้องใช้หลักการทบเก้า ทบเก้าของแปดก็คือบาร์หนึ่ง เช่นเดียวกันครับเลขเจ็ดเป็นจำนวนที่มีค่า มากกว่าห้า และ หลักก่อนหน้าเลขเจ็ดคือเลขแปดนั้นมีการใช้หลักการทบเก้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นเลขเจ็ดก็ให้ใช้หลักการทบเก้าต่อเนื่องไปเลย ทบเก้าของเจ็ดก็คือบาร์สอง และสุดท้ายครับ เลขสาม เลขสามเนี่ยเป็นจำนวนที่มีค่า ไม่เกินห้า จึงไม่ต้องมีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนที่เป็นบาร์ แต่เนื่องจากเลขสามนั้น หลักก่อนหน้าของมัน คือเลขเจ็ดมีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อน เพราะฉะนั้นจึงมีหลักการพิเศษว่า ให้ เพิ่มค่า ขึ้นไปหนึ่งค่า สาม เมื่อเพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่งค่ากลายเป็นสี่ เพราะฉะนั้นจึงได้ข้อสรุปว่า สาม เจ็ด แปด เก้า เปลี่ยนเป็นจำนวนวินคิวลัมได้ว่า สี่ บาร์สอง บาร์หนึ่ง แล้วก็บาร์หนึ่งครับ ตัวอย่างที่สอง จงเปลี่ยน สอง แปด หก เก้า สอง สาม เป็นจำนวนวินคิวลัม ครับ เราจะพบว่าเลขสามในหลักหน่วยของเรานั้น เป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้า และหลักก่อนหน้าเลขสามนั้นไม่มีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อน เพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้ จึงไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ จึงยังเป็นสามเหมือนเดิม หลักต่อมาครับเลขสอง เช่นเดียวกันครับเลขสองเป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้า และหลักก่อนหน้าเลขสองนั้น ซึ่งก็คือเลขสาม ไม่มีการใช้หลักการทบเก้า เพราะฉะนั้นเลขสองจึงยังคงเป็นเลขสองเหมือนเดิม หลักต่อมาครับเลขเก้า ซึ่งเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าห้า เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนที่เป็นบาร์ โดยใช้หลักการ ทบสิบ ทบสิบของเก้าก็คือ บาร์หนึ่ง หลักต่อมาครับเลขหก เลขหกมีค่ามากกว่าห้าจึงต้องมีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนบาร์ เราจะพบว่าหลักก่อนหน้าเลขหกนั้นซึ่งก็คือเลขเก้ามีการใช้หลักการทบสิบไปแล้วเพราะฉะนั้นเลขหกจึงใช้หลักการทบเก้าทบเก้าของหกก็คือ บาร์สาม หลักถัดไปครับเลขแปด เลขแปดมีค่ามากกว่าห้า และหลักก่อนหน้าเลขแปด ซึ่งก็คือเลขหกมีการใช้หลักการทบเก้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเลขแปดก็ให้ใช้หลักการทบเก้า ต่อมาเลย ทบเก้าของแปดก็คือ บาร์หนึ่ง และสุดท้ายครับเลขสองซึ่งมีค่าไม่เกินห้า แต่ละแต่หลักก่อนหน้าเลขสองนั้นซึ่งก็คือเลขแปดมีการใช้หลักการทบเก้าเพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้จึง ต้องมีหลักการพิเศษก็คือให้เพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่งค่า กลายเป็นเลขสาม เพราะฉะนั้นจึงได้ข้อสรุปว่า สอง แปด หก เก้า สอง สาม เปลี่ยนเป็นจำนวนวินคิวลัมได้ สาม บาร์หนึ่ง บาร์สามบาร์หนึ่ง สอง สาม ครับสามจงเปลี่ยนสาม ห้า สาม เจ็ด แปด สองเป็นจำนวนวินคิวลัม ครับ เราจะพบว่าเลขสองในหลักหน่วยของเรานั้นเป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้า เพราะฉะนั้นเลขสองในหลักหน่วยของเรานี้ ไม่ต้องเปลี่ยนค่าเนื่องจากว่าหลักก่อนหน้าไม่มีการใช้หลักการทบเก้ามา เลขสองจึงยังคงเป็นเลขสองเหมือนเดิม หลักถัดมาครับเลขแปด เลขแปดมีค่าเกินห้าเพราะฉะนั้นต้องใช้หลักการเปลี่ยน คือทบสิบทบสิบของแปดคือ บาร์สอง หลักต่อมาครับเลขเจ็ด เลขเจ็ดมีค่าเกินห้าและก่อนหน้าเลขเจ็ดนั้น คือเลขแปดมีการใช้หลักการทบสิบไปแล้วเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดจึงใช้หลักการทบเก้า ทบเก้าของเจ็ดคือบาร์สอง หลักต่อมาครับเลขสาม เป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้า และก่อนหน้าเลขสามนั้นคือเลขเจ็ดมีการใช้หลักการทบเก้า เพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้จึงต้องถูกเพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่งค่ากลายเป็นเลขสี่ หลักต่อมาครับเลขห้า เลขห้านั้น มีค่าไม่เกินห้า แต่เนื่องจากหลักก่อนหน้าเลขห้านั้นคือเลขสาม ไม่ได้มีการ เปลี่ยนโดยใช้หลักการทบเก้าเพราะฉะนั้นเลขห้าตัวนี้จึงยังคงเป็นเลขห้าเหมือนเดิม เช่นเดียวกันครับหลักสุดท้ายคือเลขสาม หลักก่อนหน้าเลขสามตัวสุดท้ายนั้นคือเลขห้า ซึ่งเลขห้าตัวนี้ ไม่ได้มีการเปลี่ยนโดยใช้หลักการทบเก้าเพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้ซึ่งมีค่าไม่เกินห้าจึงยังคงเป็นเลขสามเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นได้ข้อสรุปว่า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด สอง เปลี่ยนเป็นจำนวนวินคิวลัมคือ สาม ห้า สี่ บาร์สอง บาร์สอง แล้วก็สองครับ การเปลี่ยนจำนวนวินคิวลัมเป็นจำนวนปกติ สามารถทำได้โดยใช้กระบวนการย้อนกลับจากการแปลงจำนวนปกติเป็นจำนวนวินคิวลัม อย่างที่หนึ่งจงเปลี่ยนสาม บาร์สาม สี่ บาร์สี่ เป็นจำนวนปกติ ครับแม้ว่าเราจะใช้วิธีการย้อนกลับนะครับแต่ว่าลำดับในการเปลี่ยนก็ยังจะต้องเป็นขวาไปซ้ายเหมือนเดิมนะครับครับมาเริ่มกันเลย บาร์สี่นะครับเป็นจำนวนที่มีบาร์แสดงว่าจะต้องเคยเป็นจำนวนที่มีการใช้หลักการทบสิบมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับ ทบสิบของสี่ ก็คือ หก ครับลำดับต่อไปครับคือเลขสี่ เลขสี่ตัวนี้นะครับ ไม่มีบาร์ แสดงว่าจะต้องเคยเป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้ามาก่อน และถ้าเราลองพิจารณาต่อ ลำดับก่อนหน้าซึ่งก็คือบาร์สี่นั้น ใช้หลักการทบสิบมาก่อนแล้วแสดงว่าเลขสี่ตัวนี้ จะต้องเคยถูกเพิ่มค่าขึ้นมาหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับ ก็ต้องลดค่าเขาลงหนึ่งค่า เหลือสาม ลำดับต่อไปครับบาร์สาม บาร์สามตัวนี้ ถ้าเราลองพิจารณาเราจะพบว่าลำดับก่อนหน้าซึ่งก็คือเลขสี่ ไม่มีบาร์แสดงว่าบาร์สามตัวนี้ จะต้องใช้หลักการทบสิบ เพราะฉะนั้นทบสิบของบาร์สามตัวนี้ ก็คือเจ็ด ลำดับต่อไปครับ เลขสาม เลขสามตัวสุดท้ายนี้ไม่มีบาร์ และลำดับก่อนหน้าก็คือบาร์สาม เป็นจำนวนที่ มีการใช้หลักการทบสิบมาก่อน แสดงว่าเลขสามตัวนี้จะต้องเคยถูกเพิ่มค่าขึ้นมาหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนกลับก็ต้องลดค่าเขาลงหนึ่งค่าเหลือ สอง เพราะฉะนั้น สาม บาร์สาม สี่ บาร์สี่ มีค่าเท่ากับสอง เจ็ด สาม หก ครับ ตัวอย่างที่สอง จงเปลี่ยนสอง บาร์สอง บาร์สอง เป็นจำนวนปกติ ครับ หลักแรกทางขวามือของเรานะครับ เราจะพบว่า บาร์สองนั้นเป็นจำนวนที่มีบาร์แสดงว่าจะต้องเคยถูกเปลี่ยนโดยใช้หลักการทบสิบมาก่อน ทบสิบของบาร์สองก็คือ แปด หลักถัดไปนะครับเป็นจำนวนที่มีบาร์เช่นเดียวกัน และหลักก่อนหน้านั้น ก็เป็นจำนวนที่ใช้หลักการทบสิบมาก่อน เพราะฉะนั้นแสดงว่าบาร์สองตัวตรงกลางนี้ จะต้องเคยถูกเปลี่ยนโดยใช้หลักการทบเก้ามา ทบเก้าของบาร์สองก็คือ เจ็ด และ เลขสองตัวสุดท้ายนะครับ ทางซ้ายมือ เป็นจำนวนที่ไม่มีบาร์ นั่นแสดงว่าจะต้องเคยเป็นจำนวนที่มีค่าไม่เกินห้ามาก่อน และหลักก่อนหน้าเลขสองตัวสุดท้ายนี้ก็คือบาร์สอง เคยใช้หลักการทบเก้ามาก่อน เพราะฉะนั้นแสดงว่าเลขสองตัวนี้ จะต้องเคยถูกเพิ่มค่ามาหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นถ้าเราทำย้อนกลับก็ต้องลดค่าลงหนึ่งค่า กลายเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นได้ข้อสรุปแล้วครับว่า สอง บาร์สอง บาร์สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เจ็ด แปด ตัวอย่างที่สาม จงเปลี่ยน หนึ่ง บาร์หนึ่ง สาม บาร์สอง บาร์สอง ศูนย์ หนึ่ง เป็นจำนวนปกติ ครับ เลขหนึ่งทางขวามือสุดของเรานะครับ จะพบว่าเป็นจำนวนที่ไม่มีบาร์ แสดงว่าจะต้องเคยเป็นจำนวนที่มีค่า ไม่เกินห้ามาก่อน และทางขวามือนะครับ ของเลขหนึ่งนี้ ไม่มีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อน เพราะฉะนั้นแสดงว่าเลขหนึ่งตัวนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ ก็คือเลขหนึ่งตัวเดิมนั่นเอง หลักต่อมาครับคือเลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นจำนวนที่ไม่มีบาร์ และหลักก่อนหน้าเลขศูนย์นั้นก็คือเลขหนึ่ง ไม่ได้มีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อน ไม่ได้เป็นจำนวนที่มีบาร์ แสดงว่าเลขศูนย์ตัวนี้ ก็คือเลขศูนย์ตัวเดิมนั่นเอง หลักถัดมาครับ บาร์สอง เราจะพบว่าบาร์สองนั้นเป็นจำนวนที่มีบาร์ แสดงว่าจะต้องเคยเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าห้ามาก่อน และถ้าเราลองพิจารณาเราจะเห็นว่า ขวามือของบาร์สองนั้นก็คือเลขศูนย์ ไม่ได้มีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อน ไม่ได้มีการใช้หลักการทบสิบมาก่อน แสดงว่าบาร์สองตัวนี้ ถือว่าเป็นการใช้ทบสิบครั้งแรก เพราะฉะนั้นเลขสองตัวนี้ใช้หลักการทบสิบ ทบสิบของบาร์สองตัวนี้ถ้าเราทำย้อนกลับนั่นก็คือ แปด หลักถัดไปครับบาร์สองเป็นจำนวนที่มีบาร์แสดงว่าต้องเคยเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าห้ามาก่อน และหลักก่อนหน้า ก็คือบาร์สองมีการใช้หลักการทบสิบมาแล้วแสดงว่าบาร์สองตัวนี้ ต้องมีการใช้หลักการทบเก้ามาก่อนเพราะฉะนั้นทบเก้าของบาร์สองก็คือ เจ็ด หลักต่อไปครับเลขสาม เลขสามไม่มีบาร์แสดงว่าหลักก่อนหน้า ของมันนี่ถ้าเราพิจารณาเราจะเห็นว่าเป็นจำนวน ที่ใช้หลักการทบเก้ามาก่อนแสดงว่าเลขสามตัวนี้จะต้องเคยถูกเพิ่มค่ามาก่อนหนึ่งค่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำย้อนกลับ เราก็ต้องลดค่าลงหนึ่งค่า ลดลงเหลือสอง หลักถัดมาครับ บาร์หนึ่ง เราจะพบว่าบาร์หนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนที่มีบาร์ และหลักก่อนหน้า เคยใช้หลักการถูกเพิ่มค่ามาก่อนแสดงว่าตัวมันเนี่ย จะต้อง ใช้หลักการทบสิบใหม่อีกครั้งหนึ่ง นับทบสิบใหม่อีกครั้ง ทบสิบของบาร์หนึ่งก็คือเก้า เพราะจะเพราะฉะนั้นหลักต่อมานะครับ เลขหนึ่งซึ่งเลขหนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นจำนวนที่ไม่มีบาร์ แสดงว่าต้องมีค่า น้อยกว่าห้า และ หลักก่อนหน้าเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือบาร์หนึ่ง ใช้หลักการทบสิบมาก่อนแสดงว่าเลขหนึ่งตัวนี้จะต้องเคยถูกเพิ่มค่าขึ้นมาหนึ่งค่า เพราะฉะนั้นถ้าเราทำย้อนกลับมันก็ต้องถูกลดค่าลงหนึ่งค่า เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ข้อสรุปว่าหนึ่ง บาร์หนึ่ง สาม บาร์สองบาร์สองศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง